อีซูซุประกิตเขาวังราชบุรี เชิญทุกท่านร่วมงาน อีซูซุ ดีแม็กซ์ มินิสไมล์เดย์ในวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 63 ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป ณ ตลาดศรีเมือง อำเภอเมืองราชบุรี พร้อมให้คุณได้สัมผัสกับ Isuzu D-Max Spark 3.0S สีขาว ดาวเพียง 24,000 บาท ผ่อน 11,160 บาท 72 งวด ดอกเบี้ย 4.29% พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งและจดทะเบียน Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X Speed 2 ประตู ดาวเพียง 9,900 บาท ผ่อน 1,300 บาท 84 งวด พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง พิเศษจองรถในงานลุ้นรับบัตรกำนัล 3 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาท มูลค่ารวม 15,000 บาท ลูกค้าร่วมงานลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้า อาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน พบกับกิจกรรมเกมสุดฮาและลุ้นรางวัลอีกมากมาย สนุกกับรำวงย้อนยุคร่วมสมัย ขวัญใจบ้านนาทั้งคณะ
ไอ้หนุ่มกองเชียร์ลูกเมียก็ยังไม่มีจะมีแฟนทั้งทีป่านดีแล้วก็มีไม่ได้ เจอสาวรำวงมาชมยงน้องจังถูกใจ
ห้ามพลาดวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนนี้กับงาน Isuzu D-Max Mini Smile Day ณ ตลาดศรีเมือง อำเภอเมืองราชบุรี สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูม Isuzu ประกิตมอเตอร์เซลเขาวังราชบุรี โทร 062-758-7758
ไอ้หนุ่มซื้อบัตรมาคงเอาน้องพวงประจำรำกันตั้งแต่หัวค่ำจนสางยามล่วงเลยไป